สวัสดีครับ คลิปนี้เราก็จะมาแนะนำกล้องนะครับ เป็นกล้อง action นะ ของ DJI นะครับ เป็น DJI Action 3 นะฮะ ตัวนี้เป็นชุด Adventure นะ Adventure Combo นะครับ เราซื้อมาในราคาเต็ม 15,500 นะครับ กล้องตัวนี้ยังมีประกันเหลืออยู่นะ ซื้อเมื่อวันที่ 28 ธันวาคม 65 นี่เองนะครับ ยังใช้ไปประมาณ 2 เดือน ประมาณเดือนหนึ่งนะครับ เดือนกว่าๆนะ เหตุที่ต้องเอามาขายก็เพราะว่า มันได้เอามาลองจับลองถือแล้วก็จะโอเคนะครับ แต่ว่าการพกพา เราชอบตัว Pocket 2 มากกว่านะครับ เราไม่อยากจะเก็บกล้องไว้หลายตัวนะฮะ เพราะว่ามันไม่ค่อยได้ใช้งานเท่าไหร่ อ่ะเดี๋ยวมาดูตัวรายละเอียดกันบ้างนะครับ ว่ากล้องตัวนี้มันมีอะไรบ้างนะครับ อันแรกก็คือตัวกล้องนะ อันนี้ ตัวนี้เป็นตัวฐานนะครับ เราเอาไปยึดกับรถแล้วนะ รอบหนึ่งแล้วก็ดึงออกมา ตัวนี้เป็นพลาสติกเรามาแปะไว้นะครับ ตัวไม้นะครับ ไม้เซลฟี่นะฮะสามารถยืดได้นะครับ อันนี้ก็ไม่ค่อยได้ใช้แล้วครับ อันนี้ก็เป็นเคสใส่แบตเตอรี่นะครับ มีแบตเตอรี่2ก้อน แล้วไอ้ก้อนหนึ่งอยู่ในกล้องนะครับ นี่ครับเป็นเคสใส่แบตเตอรี่นะ สามารถที่จะเป็น power bank ได้นะครับ เอาสาย USB-C มาเสียบไปชาร์จโทรศัพท์ได้นะ แต่ตัวนี้มันไม่ใช่เคสชาร์จนะครับ ข้างในเนี่ยใส่ SD card ได้3อันนะ เอ้ย2อันนะครับ ใส่ SD card ได้2อันนะ ใส่แบตเตอรี่ได้3ก้อนนะครับ อาจจะซื้อมาเพิ่มอีกก้อนหนึ่งก็ได้นะครับ ก็จะเป็น4ก้อนนะ อยู่ในนี้ก้อนอยู่ในนี้ก้อนหนึ่ง แล้วก็ในเคสเนี่ย3ก้อนเลยนะครับ ต่อไปก็นี่เป็นเคสนะครับ เคสสำหรับใส่ออสโม่นี่แหละ ใส่ติดไว้ตลอดได้นะครับ คือตอนที่เราซื้อก็คิดว่าเราจะซื้อมาพกพานะ ออกไปแบบทำคลิปทำอะไรนอกสถานที่นะครับ ติดรถติดอะไรอย่างเงี้ย แต่เอาจริงแล้วอุปกรณ์ทั้งหมดเนี่ยมันสำหรับเรามันไม่สะดวกเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้มีกล่องให้ด้วยนะครับ ขออนุญาตนะ กล่องเขายังอยู่นะครับ อยู่ในสภาพดีด้วยนะ ด้านในก็ ยังเหลือยางใส่ขอบเลนส์ให้ตัวหนึ่งนะ ที่จริงในนี้มันมีแล้วตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็มีสำรองอีกตัวหนึ่งนะ อันนี้ก็เป็นกล่องใส่พวกสาย พวกอุปกรณ์นะครับ ก็ยังเหลือสติกเกอร์ยังมีนะครับ สติกเกอร์ยังมี เรียกได้ว่าอุปกรณ์ยังอยู่ครบนะ สายนะ สาย USB-C ก็ไม่ได้ออกไปใช้นะครับ ยังอยู่ ก็นี่พวกคู่มืออะไรนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกล่องใส่ไม้ครับ กล่องใส่ไม้เซลฟี่นะ ยังอยู่นะ เราเก็บไว้ นี่แหละครับ เวลาเราซื้อมา บางทีเราก็ ทดลองนะครับ ทดลองใช้ ทดลองอะไรดูนิดหน่อยหน่อย ก็รู้แล้วว่ามันเหมาะหรือไม่เหมาะกับเรานะครับ ถ้าไม่เหมาะเราก็ปล่อย โอเค เดี๋ยวมาดูตัวกล้องนะครับ นี่ฮะ ไร้ริ้วรอยนะครับ อันนี้เป็นรอยพวกแป้งพวกฝุ่นนะ นี่ฮะ แกะออก USB อยู่ตรงนี้นะครับ นี่ตัวนี้มันจะเป็นยางนะ ตรงนี้เป็นยางหุ้มไว้นะครับ กันรอยกันอะไรนะ ถอดออกก็ได้นะครับ ใส่ไว้ก็ได้นะ ทึบ นี่ ประมาณนี้นะครับ ตัวเลนส์ก็ยังใส นะครับไร้ริ้วรอยเลยนะ หน้าจอทัชสกรีนได้ทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ ตัวนี้เป็นเคส ตัวนี้ สามารถเอาอันนี้มาใส่นะครับ เป็นแม่เหล็ก มันดูดได้ มันจะ มีฝั่งผลักกับฝั่งดูดนะ นี่ ถ้าเราใส่อีกฝั่งหนึ่งมันจะเป็นการผลักกันนะครับ นี่มันจะผลักกัน เพราะฉะนั้นใส่ได้แค่ฝั่งเดียวนะ นี่ฮะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูแล้วกันนะ เครื่อง ไม่ค่อยได้ใช้นะครับ กดค้างนี่เห็นไหมฮะ ติดแล้วนะ ทัชสกรีนด้านหน้าได้นะครับ นี่ทัชสกรีนด้านหน้าได้เห็นไหม ถือว่าเป็นกล้องที่ โอเคนะครับ ถ่ายได้อะไรได้ปกติครับ อันนี้ก็จะเป็นช่องเสียบแบตเตอรี่แล้วก็ SD card นะ SD card ไม่ได้ให้นะครับ SD card เราเก็บไว้ใช้งานนะ นี่ แล้วก็นี่เสียบแบตเตอรี่นะครับ สามารถดึงออกมาอย่างนี้ได้เลย เนี่ยแบตเตอรี่ ใหม่ๆทุกจุดนะครับ นี่ นี่นะครับ ต่อไปเรามาดู อันนี้ก็ให้ดูไปแล้วเนาะ โอเค ก็ ตัวนี้ก็ประมาณนี้นะครับ อุปกรณ์ทั้งหมดก็ให้ไปทั้งหมดนี่แหละ แล้วก็ พิเศษพิเศษ เรามีขาตัวนี้นะครับ ของ Ulanzi นะ เป็นขาที่แบบ เอามาติดเนี่ย เห็นไหม ถ้าเราแบบอยากพกง่ายๆไม่ต้องใช้ขาตั้งของ Action แล้วก็ใช้ตัวนี้ครับ สามารถยืดได้นิดนึง ดันเข้ามาอย่างนี้ก็ได้นะครับ เก็บ อันนี้ก็แถมให้แล้วกันครับ ถ้าใครสนใจอยากจะซื้อไป นะ เดี๋ยวราคา เดี๋ยวใส่ไว้ในรายละเอียดแล้วกันนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับ